ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ครอบครัวโรตารี่ประกอบด้วยสโมสรโรตารี่อุดรธานี หมักแข้ง ศิลปาคม บ้านเชียง และสโมสรโรตารี่อุดรดุษฎี พร้อมด้วยสโมสรแทมปินประเทศมาเลเซีย และสุพรรณบุรีประเทศไทย ร่วมมอบในครั้งนี้ด้วยค่ะ อดีตนายกประยูรวรรัตนธรรม ประธานโครงการมอบอุปกรณ์การแพทย์แก่โรงพยาบาลกุมภวาปี โดยโครงการนี้ค่ะเป็นหนึ่งในโครงการ Global Grant บำเพ็ญประโยชน์ร่วมกันในนามของโรตารี่สากล โดยเฉพาะด้านการแพทย์ประกอบด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิตอล เครื่องให้ความอบอุ่นเด็กอ่อน เครื่องควบคุมให้สารน้ำผ่านหลอดเลือด อุปกรณ์กระบอกฉีดยาควบคุมแบบอัตโนมัติเป็นต้นค่ะ ซึ่งมีผู้อำนวยการเกรียงศักดิ์เอกพงศ์อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลกุมภวาปี พร้อมคณะแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ร่วมรับมอบในครั้งนี้ค่ะ
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ก็คือจากโรตารี่สากล สุพรรณบุรีสโมสรโรตารี่อุดร
ของผู้ป่วยนะคะทำให้ผู้ป่วยเราได้รับการพยาบาลแล้วก็การดูแลที่
ข้อความค่อนข้างที่จะเยอะก็จะเขียนประมาณ คือถ้าใช้มอนิเตอร์ก็ใช้
สามารถที่จะมอนิเตอร์ดูแล้วก็สามารถคำนวณได้ เป็นเครื่องที่สามารถใช้